สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้าวันนี้นะคะหญิงจะพาไปชมกับรถยนต์ Fortuner คันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ คุณลูกค้า คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไมล์แท้เพียงแค่ หกหมื่น กิโลนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด ตัวรถเนี่ยติดสีเดิมเลยนะคะ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพกริบมากๆนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอชมราคาพิเศษในช่วงท้ายได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ให้พร้อมทะเบียนสวยด้วยนะคะ เป็นทะเบียนตัวนี้เลยนะคะ ห้าแปดสาม กระจังหน้าก็สวยแบบนี้นะคะ อ่า ถัดไปด้านข้างนะคะ ก็เป็นในส่วนของตัวยางและลายแม็กนะคะ นี่เลยค่ะ แม็กก็จะได้เป็นแม็กตัวเดิมของ Toyota Fortuner เลยนะคะ คันนี้เนี่ยบันไดข้างจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ คันนี้ถัดมาก็คือจะมีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวรถเนี่ยติดสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ คุณลูกค้า ต้องบอกว่าคันนี้สภาพสวยมากๆ ยังไม่เคยมีในเรื่องของประวัติการทำสีเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าหนึ่งด้านนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็มีพุชสตาร์ทแล้วนะคะ คุณลูกค้า และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นปี สองพันสิบหก นะคะ คุณลูกค้า แต่ก็ให้ในเรื่องของตัวฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวหญิงสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมดูเลขไมล์กันเลยนะคะ อ่า คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็คือมีในเรื่องของตัว หน้าจออะไรมาให้ครบหมดแล้วนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ ไมล์ของเราอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน นะคะ นี่เลยรถสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ ตัวหนังเนี่ยไม่มีการลอกล่อนหรือยุ่ยขาดแต่ใดๆเลยนะคะ ตรงในส่วนของตัวลายไม้เนี่ยก็ยังคงสวยกิ๊บ มากๆเลยนะคะคุณลูกค้า ตัวหน้าจอของเราอ่ากล้องแพนมาตรงนี้นะคะ ก็คือคันนี้นะคะ หญิงแถมในเรื่องของตัวกล้องติดหน้ารถไปให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า และก็ในส่วนของตัวหน้าจอเองเนี่ย ออปชันก็มาครบหมดแล้วนะคะ ในเรื่องของตัวระบบ Navigator การเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ มาครบหมดเลยนะคะ อ่า ถัดมาก็เป็นในส่วนของตัวที่ปรับอุณหภูมิแอร์ต่างๆนะคะ นี่เลย และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์แล้วด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เอาไปเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ มาด้วยระบบ Engine Start แล้วนะคะ ถึงแม้จะเป็นปี สองพันสิบหก แต่ว่าตัว Fortuner เองเนี่ยก็ให้เป็นระบบ Engine Start มาแล้วนะคะ อ่า ในส่วนถัดมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าออปชั่นครบหมดแล้วนะคะ นี่เลย เราฟังราคาพิเศษกันนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เปิดปิดกระจกนะคะ คันนี้เนี่ยให้เป็นกระจกอัตโนมัติทั้งสี่ทั้งสี่ฝั่งเลยนะคะ นี่เลย แล้วตรงนี้ก็เป็นในเรื่องของตัวปรับกระจกด้านข้างของเรานั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ อ่าคันนี้นะคะมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ รับประกันในเรื่องของตัวไมล์แท้นะคะ ในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าคุณลูกค้าของหญิงเนี่ยจะซื้อรถจะดูรถไม่เป็น แต่สามารถซื้อรถกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้อย่างสบายใจเลยนะคะ เพราะว่าของเราการันตีให้หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวม่านบังแดดเนี่ย ก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันเลยนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังว่าสภาพเบาะเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ใช้น้อยมากนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเองเนี่ยอยากให้คุณลูกค้าเห็นใกล้ๆมากๆ เพราะว่าตัวเบาะเองเนี่ยแทบไม่มีการช้ำไม่มีการยับเลยนะคะ สภาพหนังของเบาะเนี่ยดูดีมากไม่ย่นเลยแม้แต่น้อยนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้ต้องบอกว่ากริบจริงๆเลยนะคะแอร์เนี่ยก็มาในเรื่องของตัวแอร์หลังคาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้าก็ให้มาครบหมดแล้วนะคะ คือต้องบอกว่าให้มาครบทุกอย่างเลย เดี๋ยวเราไปชมฝาท้ายไฟฟ้ากันนะคะ อ่าคันนี้มาพร้อมด้วยระบบฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ดูแลรักษาง่ายด้วย ตัวระบบก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ นี่เลยเป็นสวิตช์ฝาท้ายไฟฟ้าของเราเวลากดปิดนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือติดตั้งมาเพิ่มนะคะ ก็คือในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือติดมาสำหรับกันรอยต่างๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งเวลาเรายกของขึ้นเนี่ยในส่วนตรงนี้มันชอบเป็นรอยเนาะเขาก็ติดมาเป็นกันรอยเลยนะคะ แล้วก็มีถาดหลังมาให้ครบหมดแล้วนะคะ นี่เลย สภาพตัวรถก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ที่ให้กำลังกำลังชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นหัวน็อตนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่เคยมีรอยโดนไขนะคะ ตะเข็บเนี่ยเดิมหมดนะคะ นี่เลยค่ะ รอยยาแนวต่างๆ นี่เดิมหมดนะคะ เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ นี่ก็เป็นเดิมนะคะ คุณลูกค้านี่เลย รถสภาพสวยมากๆนะคะ คันนี้ติดสีเดิมไม่เพียงแค่ หกหมื่น กิโล เดี๋ยวเราไปชม ในส่วนของตัวห้องเครื่องกันก่อนนะคะว่าคันนี้เครื่องจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตามหญิงมาเลย อ่าเดี๋ยวเรามาชมตอนหน้ากันนะคะ คันของ Fortuner เนี่ยก็คือเขาจะ ให้เป็นในส่วนของไม้ค้ำเนาะก็คืออันนี้เรายังต้องค้ำ นะคะนี่เลยอ่าให้ดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะว่าเครื่องยนต์เนี่ยใหม่มากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรอยยาแนวที่จากโรงงานนะคะรอยตะเข็บเดิมรอยไม้กวาดเดิมหมดเลยนะคะนี่เลยค่ะในเครื่องเนี่ยก็จุดต่างๆที่มาร์กมาจากตอนที่ออกโรงงานเนี่ยก็คืออยู่ครบหมดเลยนะคะเครื่องไม่เคยโดนเปิดนะคะนี่เลยเห็นไหมเอ่ยจุดต่างๆเนี่ยอยู่ครบหมดนะคะทุกจุดเลยนะคะ ไม่เคยมีการโดนไขไม่เคยมีการโดนแกะนะคะในส่วนของท่อต่างๆเนี่ยก็ยังดูสดใหม่สะอาดมากๆค่ะไม่มีรอยคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณลูกค้า คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะถามว่าอืดไหมไม่อืดเลยนะ ต้องบอกว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะคะนี่เลยเครื่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือสติกเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานเนี่ยก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะเม็ดอาร์คนะคะนี่เดิมหมดนะคะรอยตะเข็บเนี่ยก็คือเล็บจิกเข้านะเห็นไหมเอ่ยถ้าดูของหญิงหลายๆคลิปเนี่ยจะทราบว่าหญิงเคยแจ้งไว้แล้วว่าการดูตะเข็บรถเนี่ยดูยังไงเนาะก็คือคันนี้ก็เล็บจิกจิกเข้าอยู่นะคะนี่เลยค่ะก็จะได้รถสวยๆแบบนี้ไปเลยใครหาอยู่บ้างคะ คันนี้ติดสีเดิมเลยนะคะคุณลูกค้าและเราก็มาถึงในส่วนของเวลาราคาพิเศษกันแล้วนะคะคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบหก ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กิโลนะคะตัวรถเนี่ยติดสีเดิมทั้งคันนะคะคุณลูกค้า รถสภาพสวยๆแบบนี้นะคะใครสนใจรีบมาจับจองได้เลยนะคะคันนี้นะคะราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นแปดพัน นะคะคุณลูกค้าแต่วันนี้หญิงลดราคาประชดโควิดไปเลยนะคะราคานั้นหญิงไม่ขายหญิงขายในราคาเพียงแค่ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าใครสนใจเนี่ยแวะเข้ามาดูได้เลยนะคะแล้วในราคาที่ เก้าแสนหกหมื่นแปดพัน เนี่ยก็คือสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะและคันนี้นะคะก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าใครสนใจเนี่ยแวะเข้ามาดูได้เลยนะคะเข้ามาทดลองขับได้เลยเพราะว่าตอนนี้นะคะที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยมีรถ Fortuner ให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ กว่า สิบ คันเลยนะคะมีหลายรุ่นหลายปีหลายออปชันนะคะแต่ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าส่วนใหญ่ก็คือเป็นรถปีใหม่นะคะแล้วก็ไมล์น้อยทุกคันนะคะใครอยากหารถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะต้องที่นี่เลยนะคะร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะคุณลูกค้าแล้วก็อย่าลืมนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยเนี่ยก็สามารถซื้อรถที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะคุณลูกค้าส่วนต้องการข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะและก่อนจากลากันไปนะคะใครที่ชื่นชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับหญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้มีกำลังใจในการพาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้หญิงต้องไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย